ปุ๊บเกิดการแพ้ก็ยังฝืนใช้ครับเพราะเพิ่งซื้อครับเสียดายตังค์อันนี้แน่นอนครับก็เกิดรอยดำและสุดท้ายครับการที่ดำช้าดำเร็วทุกๆครั้งผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าหากเรากดแรง รอยดำก็มาเร็วลองคิดดูดิผมกดลงไปอย่างนี้ กดแรงครับกดแรงรู้แน่ครับเราเจ็บที่เวนรักแร้ครับถ้าเรากดไม่แรงล่ะเวลาถูครับลูกกลิ้งเขาก็จะกลิ้งไปครับอันนี้ก็จะดำช้าครับแต่ดำอยู่ดีครับรู้ไหมครับว่าการที่กดแรงๆจะทำให้เกิดหนังไก่ตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับและอาจทำให้ผิวบริเวณใต้รักแร้ของเราเนี่ยมันเกิดรอยถลอกเกิดเป็นแผลเกิดขึ้นได้ง่ายครับดังนั้นนะครับถ้าหากเจอปัญหาแบบนั้นสิ่งที่ควรจะทำนะครับก็คือควรใช้โรลออนให้ถูกวิธีครับแต่ถ้าหากมันยุ่งยากเปลี่ยนมาใช้นี่เลยครับสเปรย์แทนครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับง่ายๆครับฉีดพ่นทุกวันแค่ตอนเช้าไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องรอยดำนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องเจอปัญหากับว่าเราจะแพ้พวกน้ำหอมแอลกอฮอล์เพราะมีส่วนผสมครับฉีดพ่นหลังอาบน้ำคุมกลิ่นไปเลยครับ48 ชั่วโมงครับไม่ต้องคอยพกคอยซ้ำและคอยเติมระหว่างวันครับ